สวัสดีครับ
ฉันอยากเปลี่ยนยางสี่เส้นอะทั้งหมดเท่าไหร่
สี่เส้นอะ สี่เส้นทั้งหมด หนึ่ง
อ่าทั้งหมดสี่เส้น สี่พัน บาทครับ
สี่พันก็สี่พันรีบเปลี่ยนแล้วกันฉันรีบ
ได้เลยครับคุณลูกค้า
ถ้าเปลี่ยนเสร็จภายในสิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ทิปอีกพันหนึ่ง
ได้เลยครับเชิญคุณผู้หญิงไปรอด้านในตากแอร์เย็นๆสบายๆได้ครับเชิญครับ
พี่แต่ราคามัน
เฮ้ยไม่ต้องพูดมาก ไปทำเลย พี่ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้หญิงแปดนาทีเป๊ะ ไม่เกินสิบนาทีแบบที่คุณลูกค้าบอก ยอดสุทธิทั้งหมด ห้าพัน บาทถ้วนครับ
สแกนจ่ายแล้วกัน
<laughs> ได้เลยครับตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณผู้หญิงโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ มาบ่อยๆแล้วลูกค้าอย่างนี้เนี่ยโอ้ยแม่งจริง เนี่ย โอ้ คนนี้คนนี้
พี่คะ พี่คะ
ครับ สวัสดีครับคุณคนสวยมีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ
พอดีว่ายางมันแบนนะคะ ก็เลยจะมาเติมลม คิดราคายังไงบ้างอะคะ เท่าไหร่เอ่ย
เติมลมเหรอ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนสวยแบบน้องเนี่ยพี่ให้ล้อละร้อยก็พอจ้ะ
จะบ้าเหรอคะล้อละร้อย สองล้อก็สองร้อยแพงไปปะพี่
เอองั้น สำหรับคนสวยแบบน้องเนี่ย พี่ลดให้เหลือล้อละห้าสิบพอจ้ะ
ล้อละห้าสิบ ห้าสิบบาทก็แพงอยู่ดีค่ะพี่ ไม่เติมอ่ะ
อ้าว นี่น้องจะเติมไม่เติมเนี่ยถ้าน้องไม่เติมอ่ะนะน้องก็เอารถของน้องขับออกไปได้เลย
ไม่เติมโว้ย คิดแพงขนาดเนี้ยกะเอารวยเลยมั้ง ขอให้ปั๊มเจ๊งแล้วกันฉันไม่เติมปั๊มอื่นก็ได้
เอา เอาเอายังปากดีอีกปากแซบอีก นี่จะทำยังไงเนี่ย คนยิ่งของขาดอยู่ เสียอารมณ์ โอ้ยน้องคนนี้ยังแจ่มเลย เอ้ย กราบสวัสดีครับท่านลูกค้าโอ้ระวังครับระวังครับระวังครับ <laughs> วันนี้มาทำอะไรดีครับ
พอดีระบบไฟผมมันรวนนิดนึงครับ ร้านคุณพอจะซ่อมได้ไหม
ได้เลยครับไร้ปัญหาเลยครับร้านผมเนี่ยซ่อมได้ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวเชิญท่านลูกค้าเนี่ยไปนั่งรอตรงนู้นสบายสบาย เชิญครับ โอ้เดี๋ยวระวังนะครับ เฟรมเฟรม มาด่วนเลยเอ้ยอันนี้เอาก่อน เร็ว เออ รถเบนซ์เว้ย มีตังค์แน่เลยวะ เดี๋ยวรบกวนท่านลูกค้าเนี่ยเซ็นรับทราบค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ท่านลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับทางร้านเราเนี่ยมีช่างที่ฝีมือดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับรับรองซ่อมได้แน่นอนครับ
ผู้จัดการครับ คือผมซ่อมรถคันนั้นไม่ได้
ซ่อมไม่ได้งั้นเหรอ
ซ่อมไม่ได้ก็ไปหาวิธีอื่นสิ ไป
ซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่ได้แล้วคุณรับปากผมช่วยๆทำไมเนี่ย เสียเวลาจริง
ใจเย็นๆก่อนนะครับท่านลูกค้าเดี๋ยวทางเราจะรีบแก้ไขให้นะครับ เอ่อท่านลูกค้าครับท่าน ท่านลูกค้า เอ่อท่านลูกค้าครับท่านลูกค้าใจเย็นๆก่อนครับ
เออ นี่คุณ คุณมาอยู่บนรถผมได้ไงอ่ะ
คุณลูกค้าครับ ผมซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับ ผมได้แก้ไขในส่วนของระบบ อี ซี ยู เรียบร้อยแล้ว ระบบขัดข้องนิดหน่อยครับ ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ คุณลูกค้าลองดูครับ
เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณครับ
เอ่อทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด
ห้าหมื่น
ทั้งหมดห้าร้อยบาทครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมสแกนจ่ายนะ
ได้เลยครับ
โอ้หัวจะปวด โอ้
เรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหหัวจะปวดคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าคุณ มึงทำอะไรลงไปเนี่ยฮะมึงดูดิเนี่ยมึงปล่อยเงินออกไปได้ไงเนี่ยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ ห้าร้อยห้าพันห้าหมื่นแค่นี้มึงแยกไม่ออกหรือไงวะมึงนี่มันโง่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 จริงๆมึงดูดิเนี่ยมึงทำบริษัทเสียหายเท่าไหร่เนี่ยเงินเดือนเดือนนี้กับโบนัสของมึง กูจะไม่จ่าย ถือว่าเป็นการลงโทษ
ค่าซ่อมรถปกติห้าร้อยบาท แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโบนัสผม
แล้วทำไม กูไม่จ่าย
กูไม่ทำ กูลาออก
เชิญเลย ลาออกไปเลย
คุณลูกค้ายังไม่กลับหรอครับ
ผมก็รอคุณอยู่ไงครับ
รอผมเหรอ
ใช่ คุณคงเพิ่งลาออกสินะ
ใช่ครับ
ผมเป็นเจ้าของศูนย์บริการซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ ตอนนี้ ผมกำลังตามหาผู้จัดการอยู่ เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย คุณสมบัตินิสัย และทักษะของคุณเนี่ย ตรงตามที่ผมต้องการเลย คุณสนใจมาทำงานกับผมไหมครับ
คุณคือคุณเชน เจ้าของกันและกันเหรอครับ
สวัสดีครับคุณเชน ผมก๊อฟนะครับเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทกันและกันครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน
ครับ
อ๋อ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณชื่อกอล์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมได้ยินมาว่าคุณเชนต้องการผู้จัดการ ผมเนี่ยผมไปเป็นผู้จัดการกับคุณเชนได้ทุกที่เลยครับ
เจ้าของร้านเนี่ย ผมเป็นเพื่อนสนิทเขาเอง
จริงเหรอครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ผมรู้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนสนิทผม คุณเตรียมตัวพักร้อนยาวๆได้เลยนะ
กริ๊ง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 พี่คิวจ้าพี่คิวจ๋า มุกไปตลาดมา นี่ลาบควาย กินไหมจ๊ะกินไหมจ๊ะ
มุกจะซื้ออะไรก็เรื่องของมุกสิ มุกมาบอกพี่ทำไมอ่ะ
พี่คิว พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ บอกมุกได้นะ
แหมทำอย่างกับว่าถ้าพี่บอกมุกกี้ไปอ่ะ มุกกี้จะรู้เรื่องงั้นแหละ
งั้นพี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวมุกไปทำให้เดี๋ยวนี้แหละ เอาไหมเอาแบบกินแล้วอารมณ์ดีอ่ะ เอาไหม
ไม่อ่ะ พี่ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นอ่ะ
บักหานี่ เป็นอย่างปะละเบลือ
มาแล้วจ้า ลาบควายสุดโปรดของพี่คิว
มุกกี้ พี่ก็บอกมุกกี้แล้วไงว่าพี่ไม่อยากกินนะมุกกี้จะมากวนพี่ทำไม
พี่คิวเกิดอะไรขึ้นกับข้อหัวพี่หรือเปล่าอ่ะ หรือว่าพี่เหนื่อยตรงไหน หรือว่าเป็นไข้หรือเปล่าบอกมุกกี้ได้นะ หรือว่ามุกกี้ทำอะไรให้พี่คิวไม่พอใจหรือเปล่าอ่ะ <laughs> โอ้ my god
กี้มุกกี้จ๋า
จ๋า
เมื่อกี้นี้พี่คิวขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะพี่คิว เรามากินข้าวกันดีกว่าแต่ว่าถ้าพี่คิวยังอารมณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ย มุกกี้จะดื่มเป็นเพื่อนพี่เอง
จ้ะพี่ไม่เข้าใจอ่ะมุกกี้ทำไมคนเราถึงใจแคบใจดำกันขนาดนี้อ่ะเจ้าของคอกวัวสองบ้านนู้นอ่ะทำไมต้องคอยกลั่นแกล้งพี่ตลอดเวลาด้วยอ่ะแล้วก็ทำไมก็ไม่รู้ต้องมาพี่ไม่เข้าใจอ่ะทั้งๆที่พี่ไม่เคยทำอะไรให้พวกเขาเลยนะมุกกี้
<sighs> พี่คิวพี่ต้องหัดอดทนและถอยมาหนึ่งก้าวบ้างนะ พี่รู้ไหมว่าการประนีประนอมเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดเลยรู้ไหม พี่ไม่ต้องสนใจว่าเขาหรอก ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ก็พอแล้วเข้าใจไหม
มุกกี้ ทำไมมุกกี้ถึงคิดบวกทุกเรื่องเลยอะ อดทนแล้วก็ เอาใจพี่ทุกเรื่องเลยอะ หึ
เพราะว่ามุกรู้ไงว่าพี่อ่ะมีภาระหน้าที่แล้วก็ความกดดันตั้งเยอะอ่ะ อย่างพี่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเราด้วย มีพ่อแม่แล้วก็มีครอบครัวที่พี่ต้องดูแล ส่วนเรื่องงานของพี่มุกอาจจะช่วยไม่ได้มากนะ แต่ว่า เวลาพี่กลับบ้านมาสิ่งที่สำคัญที่สุด คือมุกจะดูแลพี่คิวให้ดีที่สุด พี่จะได้รับรู้ถึงความอบอุ่นของครอบครัว แล้วก็จะได้มีแรงสู้กับอุปสรรค และรักมุกมากขึ้นทุกๆวันไง
ขอบคุณครับ
พี่ไม่ต้องขอบคุณมุกหรอก จำได้ไหมว่าก่อนแต่งงานเนี่ยเราสองคนสัญญากันว่าอะไร เราสองคนสัญญากันว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคร้ายแรงแค่ไหนเนี่ยมุกก็จะอยู่ข้างพี่ และเราสองคนก็จะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน
อืม ใจฟูมากเลยอะ
เขินนะเนี่ย พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้อ้อ
มา
เราจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน กินข้าวดีกว่าหิวข้าวหิวลาบควายแล้วว่า
จ้ะลาบควายของเราสองคนไงจ๊ะ
ลาบควายนี่น่ากินเนาะ
จ้ะ ถึงบ้านแล้วนะครับแม่ ค่อยๆเดินนะครับ นั่งก่อนครับ
เออที่รักคะ ทำไมวันนี้พาพ่อกับแม่มาด้วยล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่าแม่พี่เพิ่งผ่าตัดมาจ้ะ แล้วพ่อพี่ก็ดูแลแม่ที่บ้านนอกไม่ไหวพี่ก็เลยพาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วย พี่เห็นว่าช่วงนี้พอสว่างนะพี่ก็ขอฝากพอสดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเราก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ
เรื่องนี้พอสสบายใจได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเงินเดือนให้พอสเดือนละสองหมื่นบาท ขอให้พอสดูแลพ่อกับแม่พี่ให้ดีก็พอ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวฉันดูแลอย่างดีเลยนะคะ
ฮัลโหลกัง อ๋อ ขับมารอที่หน้าบ้านได้เลย โอเคเดี๋ยวออกไป พ่อครับแม่ครับ พอดีว่าบริษัทผมมีประชุมด่วนเดี๋ยวผมต้องรีบออกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทพ่อกับแม่เก็บไว้ใช้นะครับ อยากจะซื้ออะไรอยากจะกินอะไรใช้ได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นี่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
รับไปเถอะค่ะพ่อ
รับไว้เถอะนะครับนี่ครับ ผมไปก่อนนะครับแม่ ไปก่อนนะครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ ที่รักคะ ตั้งใจทำงานนะคะเดี๋ยวฉันดูแลพ่อกับแม่ให้อย่างดีเลย
ขอบคุณนะ
เอามา
เอาอะไรเหรอลูก
นี่แกล้งทำเป็นไม่รู้หรืออะไรอ่ะเอาเงินมา หลีล่ะ
นี่มันเป็นเงินที่คิวเอาไว้ให้พ่อใช้นะลูก
แล้วไงอะคะ นี่พ่อรู้ไหมว่าแม่ไปโรงพยาบาลมาเสียเงินค่าผ่าตัดไปตั้งห้าแสน แล้วดูสภาพแม่ตอนนี้สิ ไม่เห็นจะคุ้มเลยอะ
คือแม่
แม่อะไรคะ แก่จนป่านนี้ละทำไมไม่ยอมรับความจริงจะอยากอยู่นานไปเพื่ออะไร เป็นภาระลูกหลานเปล่าๆอย่าตามมาอยู่บ้านเดียวกันอีก คิดว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้ฮองเฮาหรือไงหวังจะให้ฉันดูแลรับใช้ ฝันไปเถอะ
พวกเราดูแลตัวเองได้ลูก
ดูแลตัวเองได้งั้นเหรอ แต่พ่อกับแม่ก็ต้องกินข้าวที่บ้านทุกวันอยู่ดีนี่คะ งั้น เอางี้ละกัน พ่อกับแม่ต้องหาเงินมาให้หนูคนละสี่พันทุกเดือน แต่ถ้าไม่มีให้ ก็เชิญค่ะ
เออแต่ พ่อกับแม่อายุปูนนี้แล้วจะไปหาเงินสี่พันจากไหนมาให้ลูกล่ะ
ถ้าแม่ทำไม่ไหว ก็ทำงานอยู่ที่บ้านไปค่ะ ส่วนพ่อ ยังแข็งแรงดีอยู่เลยนี่ ออกไปทำงานข้างนอกได้สบาย แค่เงินสี่พันเก็บขยะก็ได้ละมั้ง
เงินในเมืองมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอลูก งั้นพ่อจะลองดูก็ได้
ต้องอย่างนี้สิ ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกจากบ้านหลังนี้ต้องเชื่อฟังฉันคนเดียว อ๋อ แล้วเรื่องนี้อย่าไปบอกพี่คิวเด็ดขาดนะ
ไม่บอกจ้ะพวกเราเชื่อฟังหนูอยู่แล้วจ้ะ
ฮัลโหล จริงเหรอ เออวันนี้ฉันได้เงินมาเยอะพอดีเลยอะ แจกไพ่รอเลยนะเดี๋ยวตามไปแค่นี้แหละ อ่ะนั่งอยู่ทำไมไปทำงานสิ
ดูแลตัวเองนะแม่
แม่ดูแลตัว
โอ้ยจะอะไรอววรอะไรกันนักหนาเนี่ย
พ่อไปก่อนนะ
แม่ด้วยค่ะไปซักผ้าค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เจ้านายคะ รอบนี้งานเสร็จก่อนกำหนด เจ้านายจะไปไหนต่อไหมคะ
พอดีว่าผมรับพ่อกับแม่มาอยู่ที่บ้านด้วยฮะก็เลยกะว่าจะกลับบ้านเลย
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันเตรียมรถรอนะคะ
ได้ครับ กังกังกังจอดรถก่อน
มีอะไรเปล่าครับคุณคิว
พอดีว่าผมเห็นคนที่นั่งริมฟุตบาทนั้นเหมือนจะเป็นพ่อของผมเลย พ่อ พ่อมาทำอะไรที่นี่ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อและแม่อยู่ไหน
แม่ก็อยู่บ้านนะลูก
แล้วเงินที่ผมให้พ่อกับแม่ใช้ไม่พอหรอครับ
พอลูก พอลูกพอ
งั้นก็แสดงว่าพ่อดูแลพ่อกับแม่ไม่ดีใช่ไหมครับ เรากลับบ้านกันครับพ่อ พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวพ่อต้องเก็บขวดให้ครบก่อนลูก
ไม่ต้องเก็บแล้วครับพ่อ กลับครับ
ไม่เป็นไรลูก
กลับครับพ่อ กลับบ้านกัน
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
จะอะไรอีกล่ะเสียไพ่อะสิ หมดตัวเลยเนี่ย
เอ้าแม่ เดี๋ยวพ่อช่วยเอง
นี่พ่อทำไมกลับมาเร็วจังอะเก็บขวดเสร็จแล้วเหรอ
เออ
นั่นนั่นอะไรอะ เก็บได้แค่นั้นเองเหรอ เก็บได้แค่นี้ก็ขี้เกียจละหรือต้องฉันลงไม้ลงมือ อ่ะที่รักกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คุณรู้อะไรไหม ตอนที่แม่คลอดผม แม่ผมคลอดเองไม่ได้ ต้องผ่าตัดแผลยาวถึงยี่สิบเซน แล้วตอนนั้นที่บ้านอยู่ช่วงปลูกข้าว แม่ผมพักไม่ถึงอาทิตย์ ก็ต้องลงจากเตียงมาทำนา ไม่ได้รับการรักษาดูแลเป็นอย่างดี ทำให้มีโรคประจำตัวจนมาถึงทุกวันนี้ ส่วนพ่อของผม ทำงานเหมืองแร่บ้าง ทำงานก่อสร้างบ้าง เอาเงินที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก ส่งผมเรียนจนจบ และบ้านหลังนี้ที่เราอาศัยอยู่ เงินค่าสินสอดที่ให้แต่งงาน พ่อกับแม่ผมก็เป็นคนให้ และตอนนี้ชีวิตผมสุขสบายแล้ว ผมแค่รับพ่อกับแม่มาอยู่ด้วย แค่ไม่กี่วัน ไม่ได้หรือไง พอด ถ้าคุณไม่สามารถเลี้ยงดูพ่อกับแม่ผมได้ งั้นเราสองคน ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้
พอเถอะลูกอย่าทะเลาะกันเลย เดี๋ยวพ่อกับแม่ จะขอกลับไปอยู่บ้านนอกเอง
ใช่ใช่ พ่อกับแม่จะไปเองลูก
พ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่เป็นไรลูก
ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะครับ ที่ให้กำเนิดผม เลี้ยงดูผมจนโตมาอย่างยากลำบาก ดูแลผมเวลาที่ผมไม่สบาย อดหลับอดนอน หวังดีกับผม คิดถึงผม ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูก
ผมขอโทษนะครับแม่
ไม่เป็นไรลูก พ่อกับแม่รักลูกนะ
ไม่เป็นไรเลยคิว
นี่พอส นี่พอสยังไม่สำนึกอีกเหรอ ฮะ พ่อครับแม่ครับ คนที่จะไปจากบ้านหลังนี้ ไม่ใช่พ่อกับแม่นะครับ แต่เป็นพ่อต่างหาก ที่ต้องไปจากบ้านหลังนี้ ออกไปได้แล้วพอส ออกไป
ไม่ออก ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
ออกไปได้ละ มานี่
โอ๊ย
ผมขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ ผมจะดูแลแม่ จะดูแลพ่อให้ดีที่สุดนะครับ